ไปดูกันว่ามันจะมีไหมดูยางวะ สวัสดีครับคุณลุง
ครับ
ของใหม่เข้าใหม่เพียบเลยนะ
โล่เต็ม
เข้าใหม่แต่ของเก่า นี่ทางนี้ก็เข้าไปดู ยางเดี๋ยวผมจะไปดู กากบาท นี่นี่ลูกปืน ลูกปืน นี่มีลูกปืนกากบาทไหมน่ะ ลูกปืนกากบาทมีไหมหรือเป็นลูกปืนนั่นอย่างเดียว
ไม่รู้เหมือนกันก็เหมาจากที่
นะ ค้นค้นดูเอาใช่ไหม
ต้องดูเอาก็เอาของมาเทียบ
ค้นดู ลองมาเทียบนะอยู่หลังรถกากบาทมันเป็นลูกปืนกากบาทพอยอย
มาเทียบเลยเนี่ยมาเทียบ
นะ เออนี่นี่นี่ผมเห็นละเมื่อกี้ นี่นี่นี่โชคโชคตัวนี้คน นี่โชคตัว นี่นี่นี่ ลองลองเอามาเทียบ
ไม่เอาก็ร้องไห้อะ
แป๊ะเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
คู่ละห้าร้อย
คู่ละห้าร้อย ไม่ไม่เสียเลย
ไม่เก็บ
ไม่กิฟเลย เฮ้ยมันต้องอย่างนี้นี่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 เดี๋ยวเราไปเอาของเก่ามาเทียบก่อน เนี่ยในโชคเก่าของผม ไม่รู้มันใช้ด้วยกันได้ไหมความยาวไม่เท่ากัน นี่ของใหม่นะเนี่ย นี่บูทบูทเลย
ใจน็อตคนละอย่างใส่บ่ได้
แต่ไม่ได้นะมันต้องบูทแบบนี้ป่ะ
อืม
อืม
อันนี้มันล็อกนี่
อ๋อ ไม่ได้
อันนี้ อันนี้
เออมันต้องแบบนี้ มันสั้นนะ
สั้นก็หา
สั้น
มาดู
ไหน เออไปไปไปดูเออตรงนู้นดีกว่า ไปดูตรงนู้นดีกว่า นี่ครับ มาเทียบดูดีกว่า โอ้เนี่ยเยอะแยะเลย โอ้โห นี่ก็คู่นี่ก็คู่ใหม่ครับ นี่ก็คู่ใหม่ เบอร์มันต้องงี้นี่นี่นี่ เนี่ยลอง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 เลือกดูลองดูกันไหม แบบนะ แต่ต้องหัวแบบนี้นะเนี่ย
ตัวนี้ได้ลอง
ตัวนั้นอ่ะใกล้เคียงตัวนี้คู่น่ะคู่น่ะใกล้เคียง ดีกว่า
อืม
ดี
อืมดี
ฮะ
ดี
เอาเอาเอาสี่ตัว สี่ตัว คู่หน้ากับคู่หลัง
โอ้โหเนี่ย
ฮะ เนี่ยคู่มันอ่ะ
แม่นไหมล่ะอืม
แมนแล้ว ดูขนาดละ นี่ก็ได้นะนี่นี่ แล้วก็ โอ้คนละขนาดนะ คนละขนาด ต้องเอาของเก่ามาเทียบดูนะครับทุกคน ต้องเอาของเก่ามาเทียบดู นี่เวทนี่รอเวทนี่ร้อยห้าสิบ ตัวแผ่นละร้อยห้าสิบ ไปดูสแลกแหนบด้วยฮะ พอดีเมื่อวานนี้ขันออกมันขาดไปตัวหนึ่ง ฮะทางนี้ดูครับเนาะ สแลกนะ สแลกขนาดนี้ขนาดนี้ ลองวัดดูนะ
ไม่รู้
ขนาดนี้ ปุ่น สแลกกลม สแลกเหลี่ยม เห็นไหม